เรียกได้ว่าเป็นข่าวร้อนแรงในโลกโซเชียลมีเดียเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับนักแสดงหนุ่มจากซีรีส์วายนะฮะ คินน์พอร์ช เดอะซีรีส์ หนุ่มบิวจักรพันธ์ครับ ก่อนหน้านี้นะฮะมีหญิงสาวเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางโซเชียลมีเดียพร้อมหลักฐานที่ออกมาแฉนะครับว่าถูกฝ่ายชายเนี่ยทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำร้ายจิตใจมาโดยตลอดแล้วก็จับได้ว่าฝ่ายชายเนี่ยมีการคบซ้อนกันเกิดขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวอื่นๆมากมายนะครับก็มีการโพสต์เรื่องราวนะฮะผ่านโซเชียลมีเดียเนาะ แล้วก็หนุ่มบิวได้ออกมาชี้แจงในงานอีเวนต์งานหนึ่งที่เจ้าตัวเนี่ยได้มาร่วมงานนะครับโดยได้ชี้แจงกับแฟนคลับนะครับถึงข้อเท็จจริงดังกล่าวเนาะคราวนี้นะครับล่าสุดครับทางต้นสังกัดของ หนุ่มบิวจักรพันธ์นะฮะ บีออนคลาวด์ ครับก็ได้ออกมาสั่งพักงานหนุ่มบิวจักรพันธ์แบบไม่มีกำหนดนะครับแล้วก็ตัด ออกจากทุกโปรเจกต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนกว่าข้อพิพาทจะได้รับการแก้ไขแล้วก็ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนครับก็ จับตาดูกันต่อไปนะครับสำหรับกรณีข่าวใน โลกโซเชียลมีเดียนะครับที่ต้องบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยเป็นที่ร้อนแรงมากมายเลยทีเดียวเลยก็ว่าได้นะครับ